ครับผมวันนี้ก็อูอยู่กับ อูช่างปิงโมดิฟายนะครับ วันนี้พาเบิ้งครับ อันนี้ครับ มหกรรมรถไถครับ <laughs> วันนี้ครับ ปรับนาตมครับ นี่ครับ เป็นการผิดพลาดนะครับ การนัดมือผิดนะครับฝนมาพานะครับสาเหตุให้มีน้ำขังนะครับ แต่ละคันก็ทำงานหนักจะน้อยครับ ตอนนี้ก็เสียทุนครับ นี่ เอ็ม หกสองครับนี่ ปั่นคูฟังนี่นะครับ ที่ตรงนี้ก็ประมาณแปดให้นะครับ ที่แปดไร่ครับ กันคูคณาเป็น เป็นซีให้นะครับเพื่อนซีให้นะครับ ครับ เป็นกันคูคณาเป็นกากบาทนะครับซีให้ นี่ก็มีรถเฮ็ดงานอยู่ประมาณ ห้าคันครับ ครับเจ้าของก็ไม่ได้มาครับเตรียมอยู่ซีเก้า มันนี้ เลี้ยงเต็มที่ครับ พอดีผม พักรักษาตัวกักตัวอยู่โรงพยาบาลรามนะครับ พอดี ติดโควิดครับ <laughs> ก็เพิ่งออกมาครับ ครับว่าจะมาซอยครับ แต่ว่าผู้เฒ่าเอารถไปให้นะครับแต่บ่ได้ บ่อยู่บ้านนะครับ ก็เลยบ่ได้เอามา วันนี้พามาเบิ่ง การทำงานครับหาคันครับ ลุยตมครับ เดี๋ยวครับมาเบิ่งรถแรงเสียครับ ครับเสียรถไถซิ่งครับ สามสิบหกแรงครับ นี่ครับสามสิบหกแรงเสียครับ ดันติดกองใหญ่มาแล้วครับ <laughs> รถเล็กแต่ พลังรถหายใจร้อยแปดครับ <laughs> ลุยตมครับวันนี้ครับ ยอดแล้ว ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับยอดแล้วครับยอดแล้ว <laughs> เอออันนี้อันนี้เซนิกครับเซนิกครับยันมาห้าสิบเอ็ดครับ นี่ นี่เป็นเจ้าทุนครับผม เอ็ม หกสองครับผม เป็นงานร่วมกันกับมี เจสามสิบหกแรงครับ ไอ้หกตัวแรกครับ มีเซนิกครับห้าสิบเอ็ดแรง ยันมานะครับ แต่มีเซแฮกครับ เซแฮกกับสี่สิบเจ็ด เอส พี ครับผม แล้วก็มีปลาขาวครับปลาขาวห้าสิบ เอส พี ครับ แล้วก็มีเสียทูนนะครับหกสิบสอง เอ็ม หกสองสี่ศูนย์นะครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ไฮดรอลิกชัตเทิลนะครับ นี่ครับ นี่ไงก็มูนะครับ เป็นงานร่วมกันครับบ้านนี้เพิ่นบ่ได้เกียงครับผม เอามันไว้ก่อนนะครับผม ทีมงานรถไถซิ่งที่รองกลางครับ ครับทีมโดยเสียเอครับนี่ ยอดแล้วครับมื้อนี้ครับเล่นตมครับ ไปพายเบิ้งใกล้ๆครับการทำงานของแต่ละคันครับ นี่เสนิกกำลังจมครับเสนิก อาจจะเป็นแรงกำลังจม กำลังเบิร์นตายกันมาครับ แต่ต้นก็สบายครับไม่ได้จะพัดครับแต่ต้นครับ แหงกระโมครับแต่ดันแบบสบายครับผม แต่เบิ้งสองคันนี้ครับ นี่ดันคู่กันมาครับ แต่ความไว้สู้หาสิบเอ็ดไม่ได้ครับ ไปเป็นจวดครับ โอ้ฟังเสียงครับผม โอ้โห ดีคู่สี่เจ็ดมาแล้วครับโอ้โห ยังมันเลยครับมันเลย จะได้ครับรถเจ้าของไม่ได้มาน้ำมูลครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทุนครับ ไอ้บนหน้าดำความเจ็ดครับ โอ้ยเสียดายเลยทีเก่าปัจจุบันโอ้ไม่ได้ออกมา น้ำมูเลย โอ้แบบนี้ม้วนละพี่น้องหลายคันเนาะ ตอนนี้ครับ เสียแฮกขึ้นมาเลยครับเสียแฮกจมแล้วครับเสียแฮก ครับผมไอ้น้าตมครับปรับหน้าตมแบบนี้ก็อุปสรรคหลายครับ แล้วมันนี่ก็แดดเปรี้ยงเปรี้ยงครับแดดดีครับ แดดดีการเป็นครับผม ไอ้แฮกติดลมนะครับ แต่ละคันก็แต่งจากอูผมนะครับอูช่างปิงนะครับ อันนี้ก็จัดหล่อมาค้ำหลังคาครับ ไอเทครับผม ส่วนมากบ้านนี้ติดชีพนะครับเพราะ ทำไร่อ้อยเป็นหลักๆนะครับ ส่วนมากนี้ เราชีพอันนั้นก็ติดติดชีพเพื่อนครับ มาเขาเฮ็ดงานไปเลยครับ <laughs> ครับเสียบ โอ้รถบริจับคาดเนี่ยมันดีจริงๆนะครับผม เดินหน้าถอยหลังคล่องขนาดเลย เอ็ม หกสอง คันนี้แต่ว่าคล่องครับ สุดยอดเลย อันนี้ก็ แต่ทุนว่าแต่ลองไหมครับเปลี่ยนท่อนะครับผม ทำไมเป็นท่อซิ่งนะครับตอนนี้ก็กำลังเก็บเงินอยู่ครับ โอ้แรงดีขนาดเลย เอ็ม หกสอง ยันมาท่อแรงครับ ยันมาท่อแรงครับโดดไปแล้วครับ <laughs> อีโอ้เกียร์แดงวะเนี่ยคือแรงเลยวะ โอ้โห แต่มันรถผมกับมัน หายสองครับเลย อาจารย์มากไอ้ว่า เกียร์แดงครับเกียร์แดงเลย เกียร์แดงนะครับ คนขับหูหนวกแล้วครับท่อเสียงดังไร
ยัง
ม้วนม้วนมาครับม้วน
ม้วนม้วนครับม้วน
<laughs> ไอ้ไทยจะได้ก็จดเลยนะ
ไปเจอหนึ่งครับ
โอ้ รถไม่ลิ้นออกไปยังวะ
ไปเลย
กรีดยางไหนวะ
เย็นแล้วแล่นไปนี่แล้วตอนเช้าน่ะ
ได้ไหมเลย
แล้วไปนี่แหละ
อ่างอ่ะ
ไปอ้างไปเลยปุ๊บ
อ่างไปยังวะ
มันไม่แหลนเลย ไอ้ลูกมันไม่แหลนเลยเห็นแล้ว จักรยานเนี่ยมาดันน่ะ ไอ้นี่นะ
โอ้เสียเอี่ยมวันเดียวแล้วเสียเอี่ย
จักรยานเนี่ยมาดันน่ะ มึงรถตู้ละสภาพมึงรู้
เลี้ยวเลี้ยวครับเลี้ยวเลี้ยวอ่ะ
โอ้จากนี้แล้วมึงแล้วครับมึง กูหลังร้านอ่ะโว้กูก็เลยเก็บกูอยู่ผมบอก
โอ้
ด้วย บักหลายเลย
โอ้แต่ผู้เฒ่ามาอย่ามาซอยครับมีสองทุ่มสามทุ่มกันนำแล้วครับมีไฟ
เออมึงไปมึงไปยังมึงไปยัง
มีไฟทุกคันครับ
เออ
<laughs> นำนำนำอันนี้ไอ้ท้ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันครับ ผมมันครับ
มึงสภาพดูครับมึง
โอ้สามหกงามๆครับผมแล้ว
โอ้ยอย่างที่เขาเขาบลงขี้ตมมันได้คันนี้ลงขี้ตม้นะ
โอ เสียสละครับเสียเอครับคันหน่อยครับ ประหยัดลมครับรถกันไหนครับติดบ่เป็นครับ แต่คันใหญ่ติดเนี่ยดึงแปดคันก็บ่ขึ้นครับ อ่าพี่น้องครับเมื่อนี้ก็ ให้เบิ้งคร่าวๆนะครับผม งานก็ประมาณนี้นะครับ แต่คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะผม ครับ สวัสดีครับ ครับผม นี่ก็ได้ประมาณเก้าสิบ แปดเปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> ของที่มันเป็นน้ำเลี้ยนไหลกันปั่นคูไปเลยครับเดี๋ยวแห้งเรามาเก็บงานอีกทีนึงครับ นี่ก็ จอด พักครับ นี่ก็ไทยเรียบร้อยครับเหลือแต่เก็บงานอีกสองเปอร์เซ็นต์ครับ ทีมงานหนึ่งก็
ถึงแม้โซเจ
ทีมงานโซเจงครับ <laughs>
ขาดทุนว่าครับเสียหน้าบ่ได้ ขาดทุนไหมว่า
เดี๋ยวผมเบิ่งสภาพรถแต่ละคันครับ นี่คันนี้คันนี้แรงกว่าหมูครับเพิ่นว่า อันนี้
สามร้อยหกสิบ
สามสิบหก รุ่นแรกครับนี่ครับแต่คนขับนี่ร้อยแปดแรงครับ คนนี่แห้งรถครับ เบิ่งสภาพรถครับผม <laughs> นี่ครับ นี่เสียเอครับ ผู้ดูแลครับ
ใส่เจ้าของรถอ่ะ เบื้องหน้าเจ้าของรถด้วย
นี่ครับเสียเอครับ
เมื่อใส่ครีมหน้าขาวอยู่ นั่นน่ะเยี่ยจังไหน มันจะให้
คันต่อไปครับ
ปิงเขาอีบ้างเนี่ยกันว่ากัน
สี่สิบเจ็ด เอส พี ครับเสียแฮงครับ
กลัวแต่เสียหน้าอย่างเดียว
ครับนี่ก็บอมองมาเลยครับ
งานกระดูกยังคักเรื่องมันเนี่ย
อันนี้ก็ ยันมาห้าสิบเอ็ด อย่างก็ อี เอฟ
อ๋อกบาท เสียไป
ครับอันนี้ก็ จากมอนน้ำมูครับปกติเฮ็ดงานปลาล่าครับผม <laughs> เห็นมูมาหลายครับเลย
ลางานดิ
ขาดงานมาเลยครับ <laughs> เดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวไปจุนนี่ครับอันนี้ครับ เพิ่งได้สูตรมาไหมครับ นี่ก็ห้าสิบ เอส พี ครับผมห้าสิบ เอส พี ครับ คันนี้ก็เหยียบจนน้ำมัน ขึ้นเลี้ยงเออครับคันนี้ครับ
บาท
นี่ก็ รถเสียขาวครับ
เอาเจ้าก็สองร้อยเด้ออะไรคนละสี่สิบบาท
นี่ก็รถผมครับผม เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ครับ นี่ก็มาแจมมูครับสามชั่วโมงสุดท้ายครับ นี่ครับเป็นเชียวไอ้มาครับ นี่ก็ ผู้เฒ่าไป ให้ครับก็เลย เพิ่นว่า เป็นหัวหน้า บ่มาบ่ได้เลยครับเพิ่นก็เลย ให้ไปนำเอาอยู่ให้ครับผม <laughs> ให้กับไก่ครับตั้งผู้ครับผม พูนให้ก็ได้พูน
รถไถก็ยังเพิ่มให้เนาะ
ครับผม ครับคันสุดท้ายครับพี่ไงครับ เสียทุนครับ เอ็ม หกสอง สี่ศูนย์ ครับใหม่ล่าสุดครับผม ครับคันแรกของสีร่องกลางครับ นี่ก็จอดคู่กันครับ mu สี่เก้า กับ เอ็ม หกสอง
ทาง ทาง
ครับผม นี่ก็
เออมันค่อยได้ไป
พื้นที่ก็แปดไร่ครับ นี่ครับ
ทาง ทางมันเสร็จเลยไม่หรอกคันนี้
นี่ก็ปั้นคู่คณะ สี่คู่ครับ แบ่งเป็นสี่ให้ครับผม อืม เป็นภาพ รวมๆครับ จอดเลี้ยงสวยงามครับ เก็บไปตะเบิ้งครับผม ว่าครั้งหนึ่งเคย
ทางเอาให้พันหนึ่งบ้านเนี่ย
ม่วน กันครับ
เฮ้ย
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับผม นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe นะครับผม
ข้าวก๋วยเตี๋ยวเราข้าวก๋วยเตี๋ยวเราสองร้อย
กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อ
เอาบอกเอาแต่ข้าวก๋วยเตี๋ยวก่อนข้าจะลืมถ้าเพิ่นเอาจะค่อยบอกเว้ย
ที่บ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับกดไลค์ก็เป็นกำลังใจให้
เอาแต่ข้าวก๋วยเตี๋ยวเพิ่นสองร้อย
คนทำคลิปนะครับ ครับผู้ใด
เออ
ผู้ใดก็มีข้อ สงสัยหรืออยากถามหยังก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ